สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับโยผม Print model car วันนี้ก็จะมาแกะไข่ Majorette นะครับผม ครับผมเป็นไข่อันนี้ครับ ซึ่งข้างในนี้ครับจะมีรถ1ต่อ64ต่อ64นะครับอยู่ข้างในนี้ ส่วนรหัสที่ผมจะมาแกะคือ BK100723 นะครับผมเป็นรหัสใหม่ครับผม นี่เดี๋ยวผมจะ นี่ก็มีขายตามเซเว่นนะครับ เดี๋ยวจะแกะดูนะครับว่าข้างในเป็นรสอะไร โอ้ เละ เละ สักครู่นะครับ โอเค เราลุ้นนะครับว่าจะได้รสอะไร เป็นคันสีเขียวๆนะครับ ได้เป็นปอร์เช่ครับผมเป็นปอร์เช่ ครับปอร์เช่สักรุ่น ปอร์เช่อะไรอ๋อนี่ครับปอร์เช่718 Boxster นะครับผม เช่สีเขียวตัวเปิดประทุนนะครับผมสี เป็นล้อใบพัดนะครับผมนี่ ภายในรถก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นพวงมาลัยฝั่งซ้ายครับผม นี่ ไฟหน้าเป็นไฟพลาสติกนะครับผมแล้วตรงกลางก็จะมีเป็น โลโก้ครับผมโลโก้สัญลักษณ์ปอร์เช่ครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ ผม ด้านท้ายก็จะมีด้านหลังเป็นไฟท้ายเป็นแบบทาสีนะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์โลโก้ปอร์เช่ครับผม กับรุ่นแปะว่าเขากับสติ๊กเกอร์รุ่นยี่ห้อรุ่นด้วยครับ718 Boxster นะครับ คันนี้ นี่อัตราส่วน1:58นะครับผม Make in Thailand นะครับผม จะ ลองทดสอบดูครับว่าคันนี้วิ่งเป็นไง เดี๋ยวขอปรับกล้อง นี่วิ่งโอเคครับผมวิ่งดีครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆช่อง Print model car ครับ และสำหรับใครอยากให้รีวิวรถคันไหนหรือแกะล็อกแกะไขรหัสไหนก็คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ